เรื่องย่อละครผักบุ้งกับกุ้งนาง ผักบุ้ง สาวแสนสวย เก่งและแก่น อาศัยอยู่กับยายและครอบครัวของน้าสาวในชุมชนแออัดแห่งหนึ่ง นางนวล มารดาของเธอถูกรถชนเสียชีวิตมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ผักบุ้งยังเด็กอยู่ในครอบครัวเล็กๆแห่งนี้ โดยมีอรสา น้าสาวที่รักและเอ็นดูเธออย่างจริงใจ รับภาระในการเลี้ยงดูเธอทุกอย่าง ทั้งที่อรสาเองก็มีลูกสาวเหมือนกัน ชื่อมณี มณีอายุน้อยกว่าผักบุ้งเพียงไม่กี่เดือน ทั้งคู่โตมาด้วยกัน แต่นิสัยต่างกันมาก ขณะที่ผักบุ้งขยันเรียนเก่ง แต่มณีขี้เกียจ ดีแต่ฟุ้งเฟ้อ ยิ่งไปกว่านั้น นางพวงผู้เป็นยายเองก็ลำเอียง รักมณีมากกว่าผักบุ้ง วันชัย น้าเขยก็เป็นกรรมกร มีเพียงค่าแรงรายวันแต่ติดเหล้า ซ้ำร้ายยังชวนยายพวงกินเหล้าจนติดด้วยกันทั้งคู่ คนที่รับภาระหนักในการหาเงินเข้าบ้านก็คืออรสา ทุกวัน อรสาจะเข็นรถเข็นขายส้มตำไก่ย่าง ไปขายที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากบ้านนัก ซึ่งผักบุ้งช่วยอรสาทำงานตั้งแต่เด็ก จึงรู้ว่าเงินนั้นหายาก และรู้ว่าอรสาเหนื่อยเพียงใดกว่าจะได้เงินมาสักบาท แต่มณีกลับใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย ทั้งที่ไม่เคยช่วยอรสาทำงานเลย เมื่อเรียนจบมัธยมปลาย ผักบุ้งไม่ต้องการทำตัวเป็นภาระให้กับน้าสาวอีก เธอจึงไม่ยอมเรียนต่อทั้งที่เรียนดี ผักบุ้งเริ่มทำงานหาเงินใช้เอง ตอนเช้าถึงเที่ยง เธอจะช่วยอรสาขายของ ฝีมือตำส้มตำของเธอมีลูกค้าติดกันมากมาย พอบ่ายจัดๆ เมื่อลูกค้าซาลง ผักบุ้งจะไปสำเพ็งหรือประตูน้ำ เธอไปซื้อเครื่องประดับเก๋ๆ กับเสื้อผ้าสไตล์วัยรุ่นเพื่อเอามาขาย ผักบุ้งเลือกของเก่ง เธอจึงมักจะมีของสวยๆแปลกๆมาขายอยู่เสมอ ประกอบกับตัวผักบุ้งเองชอบค้าขาย และเธอฝันอยากเป็นนักธุรกิจ มีกิจการอะไรสักอย่างเป็นของตัวเอง ผักบุ้งจึงขยันทำงานมาก เธอเก็บออมกำไรจากการขายของเข้าธนาคารไว้ แต่ผักบุ้งต้องเก็บสมุดบัญชีซ่อนไว้จนมิดชิด และเรื่องเงินฝากนี้ ผักบุ้งไม่บอกใครเลย เพราะรู้ดีว่าทุกคนในบ้าน ยกเว้นอรสาหิวเงินทั้งสิ้น โดยเฉพาะมณี จะแอบจิกเงินจากตะกร้าเก็บเงินขายของของอรสาวันละหลายร้อย เพื่อไปเที่ยวช้อปปิ้ง และสถานที่ที่มณีชอบไปคือสยาม ซึ่งผักบุ้งรู้ว่าของกินที่นั่นแพงจนจับไม่ลง เมื่อมณีแอบจิกเงินทีไร ถ้าผักบุ้งยังอยู่ เธอจะไม่ยอมให้มณีได้เงินไปง่ายๆ ทั้งคู่จึงมีปากเสียงกันเสมอ อรสาต้องเข้ามาห้าม แล้วก็จบลงที่มณีได้เงินไปตามเคย จนผักบุ้งน้อยใจและเจ็บใจ เธอช่วยอรสาขายของเหนื่อยแทบตาย ก็เพื่อหวังให้อรสาไม่เหนื่อยมากนัก เป็นการทดแทนบุญคุณ แต่อรสากลับยอมให้มณีใช้เงินอย่างตามสบาย ด้วยเหตุนี้ ผักบุ้งจึงมุมานะทำงานมากขึ้น ช่วงไหนที่ไม่ได้ขายของเพราะฝนตกหรือไม่มีของดีๆสวยๆ ผักบุ้งก็จะไปรับงานพิเศษ เป็นพนักงานเสิร์ฟเครื่องดื่มในห้องอาหารของโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อมีงานเลี้ยงใหญ่ๆ มักจะมีพนักงานไม่พอเสมอ ผักบุ้งจึงได้ทำงานในแบบพาร์ทไทม์อยู่เรื่อยๆ เช้าวันนั้น ผักบุ้งตื่นขึ้นมาแต่เช้าเหมือนทุกวัน เธอกอดตุ๊กตาหมีตัวโตในอ้อมแขนแรงๆอีกครั้ง เหมือนต้องการความอบอุ่นและกำลังใจ ก่อนจะวางบนฟูกเบาๆอย่างถนอม เพราะมันคือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่นวลมารดาของเธอซื้อมาให้ ผักบุ้งรู้ดีว่านวลรักเธอมาก นวลจะซื้อเสื้อผ้าสวยๆและขนมมาฝากเสมอเมื่อกลับจากที่ทำงาน ตุ๊กตาตัวนี้ก็เช่นกัน เมื่อรู้ว่าผักบุ้งอยากได้ นวลเก็บเงินอยู่หลายวันกว่าจะได้พอซื้อให้ลูกสาว เพื่อเป็นของขวัญวันเกิด ผักบุ้งยังจำได้ว่า เธอดีใจมากแค่ไหน เมื่อนวลส่งตุ๊กตาหมีตัวโตให้ แต่แล้ววันรุ่งขึ้น ผักบุ้งก็ต้องเสียใจที่สุด เมื่อนวลถูกรถชนตาย ผักบุ้งจึงรักและหวงตุ๊กตาตัวนี้มาก เพราะมันเปรียบเสมือนตัวแทนของนวล เธอชอบกอดและซบมันเสมอ เวลาที่เหนื่อยและทุกข์ใจ ราวกับรอความอบอุ่นและกำลังใจจากแม่ของเธอ และผักบุ้งก็จะรู้สึกดีขึ้นทุกครั้งเช่นกัน ผักบุ้งอาบน้ำและแต่งตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อออกไปช่วยอรสา แต่พอเธอก้าวออกจากห้อง ยายพวงก็ทำให้ผักบุ้งหงุดหงิดจนได้ เมื่อใช้ให้เธอไปซื้อเหล้าแต่เช้า ขณะที่มณีเดินนวยนาดออกมา ใส่ชุดเสื้อสายเดี่ยวตัวสั้น กางเกงเอวต่ำอวดผิวเนียนอย่างไม่อาย เมื่อผักบุ้งเตือนว่ามณีแต่งตัวโป๊เกินไปจนน่าเป็นห่วง มณีกลับหัวเราะเยาะ แล้วว่าผักบุ้งแรงๆ ว่าอิจฉาเพราะไม่มีปัญญาซื้อมาใส่ ซ้ำร้าย ยายพวงยังเข้าข้างมณี นางด่าผักบุ้งซ้ำอีก ผักบุ้งน้อยใจ จึงผุนผันลงจากบ้าน เธอเดินไปหลังชุมชน บริเวณที่ติดกับวัด เธอไปบ้านของลุงสมาน อดีตนักมวยทีมชาติ สมานเป็นครูสอนวิชาป้องกันตัวให้ผักบุ้ง ซึ่งผักบุ้งทำได้ดีเสียด้วย เธอปราบนักเลงใหญ่จนไม่กล้าหือ นอกจากปากเปาะเจาะแจ๊ะจีบเธอไปเรื่อย โตนั้นชอบผักบุ้งเพราะสวย แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรมากไปกว่าพูดจีบแซวเล่น เพราะรู้ฤทธิ์มือและเท้าของผักบุ้งดีว่าหนักแค่ไหน ผักบุ้งเข้าบ้านสมานอย่างคุ้นเคย เธอชอบพูดคุยกับสมาน เพราะสมานสอนเธอหลายอย่าง นอกจากหมัดมวย สมานจะเล่าอดีตของตัวเองให้ฟัง และให้ดูเป็นตัวอย่าง ว่าเมื่อครั้งที่รุ่งโรจน์มีชื่อเสียง ไม่รู้จักใช้เงินและเก็บออม เมื่อไม่สามารถชกมวยได้ในวันนี้ จึงแทบไม่เหลืออะไร สมานจะสอนให้เธออดทนขยันและทำมาหากิน ที่สำคัญ ผักบุ้งรู้ว่าสมานรักและเอ็นดูเธออย่างจริงใจ แต่วันนี้เธอเข้าเขตบ้านสมาน และเห็นว่าสมานอยู่กับร้อยตำรวจเอกเผด็จ ผักบุ้งก็หันหลังกลับทันที จนสมานต้องเรียกตัวไว้ ผักบุ้งจึงยอมกลับมา ทั้งนี้เพราะเธอโกรธที่เผด็จห้ามไม่ให้เธอชกปากไอ้โตเมื่อวันก่อน ในฐานะที่มันปากเปราะ แถมยังทำท่าจะลวนลามเธออีก ผักบุ้งไม่ยอมเข้าใจ ว่าถ้าเธอทำร้ายไอ้โต เธอนั่นแหละจะเป็นคนที่เดือดร้อน ถ้าไอ้โตแจ้งตำรวจจับเธอในข้อหาทำร้ายร่างกาย และเผด็จอยากช่วยเธอต่างหาก ส่วนเผด็จนั้นสนใจผักบุ้งเพราะความเฮี้ยบ และรู้มาว่าเป็นคนขยันนอกจากความสวย ยิ่งไปกว่านั้นเผด็จเองก็เป็นลูกศิษย์ของสมานเช่นกัน เขาจึงเอ็นดูผักบุ้งอย่างน้องสาวจอมแก่น มากกว่าจะรักอย่างชู้สาว แม้ในระยะแรก เขาเคยนึกอยากจีบอยู่บ้าง เพราะผักบุ้งสวยมาก แต่เมื่อรู้นิสัยใจคอ รู้ฤทธิ์ความแก่นของเธอแล้ว เผด็จก็เปลี่ยนใจ เขาชอบผู้หญิงน่ารักอ่อนหวาน มากกว่าสวยเก่งและแก่นขนาดชกปากนักเลงตัวโตๆได้อย่างผักบุ้ง จะอย่างไรก็ตาม เผด็จก็เต็มใจที่จะดูผักบุ้งในฐานะน้องสาวและลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันเสมอ อีกประการหนึ่ง สมานเองก็ฝากให้เขาดูแลผักบุ้งด้วยเช่นกัน เมื่อเผด็จเห็นว่าผักบุ้งอารมณ์เสียจริง ก็ยอมเป็นฝ่ายกลับไป โดยปล่อยให้ผักบุ้งได้คุยกับสมานตามสบาย สักพักผักบุ้งก็อารมณ์ดี สมานจึงสอนวิชาหมัดมวยให้ต่อไป คืนวันนั้น ผักบุ้งมีงานที่โรงแรมหรู เธอต้องไปเสิร์ฟเครื่องดื่มในงานค็อกเทลเปิดตัวสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ระหว่างที่ทำงาน ผักบุ้งรู้สึกว่าเธอถูกชนจนเซไปปะทะหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นแขกผู้มาร่วมงาน ต่างคนต่างขอโทษกันในทันที แต่เมื่อผักบุ้งเงยหน้าขึ้นมองคู่กรณี ผักบุ้งก็อึ้งพูดไม่ออก เมื่อพบว่าสาวผู้นั้นหน้าตาคล้ายเธอมาก ผิดกันแต่ผักบุ้งอยู่ในเครื่องแบบของพนักงานเสิร์ฟ แต่สาวสวยคนนั้นแต่งกายเรียบหรูสง่างาม อีกทั้งเครื่องประดับราคาแพง ก็บอกฐานะของเธอได้เป็นอย่างดี ตัวของสาวไฮโซเองก็ตกใจ ที่พบกับคู่แฝดคนละฝาอย่างบังเอิญเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม สาวสวยไฮโซหรือกุ้งนาง ก็รีบคว้าผักบุ้งให้เลี่ยงไปคุยที่มุมห้อง เธออยากรู้จักคู่แฝดว่าเป็นใคร แต่โอกาสไม่อำนวย กุ้งนางจึงได้รู้ว่าคู่แฝดเพื่อนใหม่ชื่อผักบุ้งเท่านั้น กุ้งนางเป็นทายาทคนเดียวของตระกูลดิเรกณรงค์ ซึ่งทำธุรกิจระหว่างประเทศ มีทรัพย์สินเป็นพันล้าน กุ้งนางรู้แต่ว่าพ่อและแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก ขณะเดินทางไปติดต่อธุรกิจที่ต่างประเทศ ตั้งแต่เธอยังจำความไม่ได้ ทองแขผู้เป็นย่าเป็นผู้ดูแลเธอมาจนโตเป็นสาว โดยมีสิริพันธ์อาสะใภ้ช่วยดูแลอีกคน ส่วนธุรกิจต่างๆ สุธีผู้เป็นอาเป็นผู้ดูแลดำเนินกิจการจนเจริญรุ่งเรือง และขณะนี้มีกรหลานชายของสิริพันธ์มาช่วยทำงานอีกคน กรนั้นเรียนจบจากต่างประเทศ เก่งและซื่อสัตย์มาก เป็นกำลังสำคัญของสุธี กรมีคู่หมั้นชื่อดวงรัตน์ ซึ่งพบกันที่ต่างประเทศ กุ้งนางรักและนับถือกรเป็นเหมือนพี่ชาย เช่นเดียวกับกรที่เอ็นดูรักกุ้งนางเหมือนน้องสาว เขารู้สึกว่ากุ้งนางอ่อนแอบอบบางเหมือนเด็กเล็กๆ ที่ต้องมีคนดูแลตลอดเวลา กรจึงทำตัวเป็นพี่ชายที่ดีของกุ้งนางเสมอมา สิ่งที่กุ้งนางเศรษฐีสาวน้อยเบื่อที่สุด คือการที่ต้องถูกบังคับให้เรียนรู้การดำเนินธุรกิจอย่างคร่ำเคร่ง ไหนจะต้องเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ กุ้งนางถูกสุธีบังคับ และเตรียมเธอให้พร้อมสำหรับดำเนินธุรกิจต่อจากเขาตั้งแต่เธอเริ่มเป็นสาว กุ้งนางถูกสอนให้แต่งตัววางตัวในสังคม และต้องไปงานเลี้ยงเปิดตัวสินค้า จนกุ้งนางเบื่อยิ่งกว่าอะไร ไม่มีใครรู้ว่าที่สุธีทำลงไป ก็เพื่อหวังบีบคั้นให้กุ้งนางเบื่อมากๆ ถึงขนาดขายบริษัทให้เขาก็ยิ่งดี หรือบ้าไปเลยสุธีก็ยิ่งจะพอใจมาก เขาทำตัวเป็นญาติผู้ใหญ่ที่หวังดี แต่ความจริงแล้ว สุธีโลภมาก เขาบริหารบริษัทมานาน จนคิดว่าเป็นของตัวเอง และไม่ยอมที่จะให้เป็นของกุ้งนางอีกต่อไป ขณะที่เขาสอนกุ้งนางอย่างเคร่งครัด เขาก็แอบยักยอกรายได้ต่างๆเข้ากระเป๋าตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สุธีรู้ดีว่ากุ้งนางไม่มีทางรู้ เพราะกุ้งนางไว้ใจเขามากที่สุด ที่สำคัญ สุธีสบประมาทว่ากุ้งนางโง่อยู่เสมอมา ส่วนกุ้งนางนั้น นอกจากเบื่อเรื่องธุรกิจแล้ว เธอเหงามากไม่มีเพื่อนสนิทสักคน เมื่อกรกลับมาใหม่ๆ กุ้งนางก็มีกรเป็นเพื่อน ต่อมาเมื่อกรมั่นกับดวงรัตน์ เธอก็มีดวงรัตน์เป็นเพื่อนอีกคน แต่แล้วดวงรัตน์ก็ทำให้กุ้งนางรู้ว่า สังคมมีแต่ใส่หน้ากากเข้าหากัน เธอได้ยินดวงรัตน์นินทาเธอลับหลัง ว่าดีแต่สวยปัญญาไม่มี เป็นสาวรวยแต่ปัญญาอ่อน ดวงรัตน์เมาจนลืมตัว เผลอนินทากุ้งนางในห้องน้ำที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่ง ขณะที่มางานเลี้ยงด้วยกัน ดวงรัตน์ไม่รู้ว่ากุ้งนางอยู่ในห้องน้ำด้วย กุ้งนางจึงได้รับรู้ความจริงอย่างเสียใจ เพราะต่อหน้าเธอ ดวงรัตน์จะอ่อนหวาน พูดเพราะเอาใจเธอทุกอย่าง แต่ลับหลัง ดวงรัตน์ร้ายกาจกับเธอที่สุด ซ้ำร้าย ดวงรัตน์ยังพยายามชักนำให้วิรัตผู้เป็นพี่ชายเข้ามาจีบเธออีกด้วย ถึงจะดูนิ่งเรียบร้อย แต่กุ้งนางก็ไม่ได้โง่เสียจนดูไม่ออก ว่าสองพี่น้องไม่จริงใจกับเธอเลย กุ้งนางจึงไม่ยอมเปิดโอกาสให้วิรัตได้ใกล้ชิดกับเธอสักครั้ง ถึงกระนั้น เมื่อกลับมาจากงานเลี้ยง กุ้งนางคิดถึงผักบุ้งตลอดเวลา เธอเบื่อที่จะอยู่กับคนที่ไม่จริงใจ เธออยากเป็นอิสระบ้าง ถึงแม้ว่ากรจะเข้าใจ และคอยช่วยเหลือเธอบ้างในเรื่องธุรกิจ แต่กุ้งนางก็บอกเรื่องดวงรัตน์ไม่ได้ ยิ่งเห็นดวงรัตน์ในคืนนี้ กุ้งนางก็อยากจะหนีไปไหนให้พ้นสักพัก ซึ่งเธอก็รู้ว่าคงรอดตาของกรหรือสุธีได้ยากเต็มที แต่แล้วกุ้งนางก็คิดออก เธอจะตามหาผักบุ้ง และสลับตัวถึงแม้ชั่วคราวก็ยังดี ถึงแม้จะพบกันเพียงครั้งเดียว แต่กุ้งนางก็รู้สึกว่าผักบุ้งเป็นคนดี คืนวันต่อมา กุ้งนางจะออกไปตามหาผักบุ้งที่โรงแรมนั้น ก่อนมาพบเข้าพอดี จึงขออาสาขับรถให้ เมื่อไปถึงโรงแรม กุ้งนางก็ผิดหวัง เพราะผักบุ้งเป็นพนักงานชั่วคราว ตลอดเวลาที่เดินทางมา กุ้งนางบอกกรเพียงว่า เธอจะมาหาเพื่อนซีชื่อผักบุ้ง กุ้งนางให้กรพามาที่นี่อีกหลายครั้ง แต่ก็ไม่พบ เรื่องการออกไปข้างนอกกับกรในเวลากลางคืนของเธอ รู้ถึงหูของดวงรัตน์ ดวงรัตน์ซึ่งอิจฉากุ้งนางอยู่แล้ว จึงออกอาการหึงอาละวาดกุ้งนางจนน่าเกลียด และกลับไปยุวิวัฒน์ให้จีบกุ้งนางยิ่งขึ้น จนวันหนึ่ง กุ้งนางทนไม่ไหว จึงหนีวิรัตออกจากบ้านไป เธอขึ้นแท็กซี่ให้พาไปที่โรงแรมที่พบผักบุ้งอีก คราวนี้โชคดี เพราะผักบุ้งมาทำงานพิเศษ และกำลังจะกลับบ้าน ทั้งคู่จึงพบกันที่หน้าโรงแรมนั่นเอง การหายไปของกุ้งนางทำให้กรเป็นห่วงมาก เขารีบขับรถออกตามหาเธอ ซึ่งเขาเดาว่ากุ้งนางต้องมาโรงแรมนี้ วันนี้กุ้งนางมีโอกาสคุยกับผักบุ้ง เรื่องขอสลับตัวเพียงครู่เดียว เธอก็เห็นรถของกร กุ้งนางพยายามให้ผักบุ้งรับปาก แต่ผักบุ้งไม่ยอม เธอให้กุ้งนางกลับไปคิดหนึ่งคืน แล้วค่อยมาพบกันอีกครั้งพรุ่งนี้ที่หน้าโบสถ์ในวัดใกล้ๆนี่เอง ก่อนจะแยกจากกันไป เมื่อกรเดินมาหา จึงเห็นกุ้งนางยืนอยู่คนเดียวอย่างอารมณ์ดี วันรุ่งขึ้น กุ้งนางไปตัดผมสั้นดูทะมัดทะแมง เธอตั้งใจตัดผมให้คล้ายผักบุ้งที่สุด คืนนั้นกรไปส่งกุ้งนางที่โรงแรมตามเคย โดยกุ้งนางขอเวลาสองชั่วโมง แล้วจึงให้เขากลับมารับอีกครั้ง กุ้งนางเดินไปที่จุดนัดพบอย่างตื่นเต้น ระหว่างนั่งคอย ผักบุ้งก็ต้องตกใจ เมื่อเผด็จเดินเข้ามาทักว่าเป็นผักบุ้ง ใจหนึ่งเธอก็ดีใจที่ตบตาคนอื่นได้ กุ้งนางจึงรับสมอ้างเป็นผักบุ้ง คุยกับเผด็จอย่างเรียบร้อยอ่อนหวานตามนิสัย จนเผด็จแปลกใจที่ผักบุ้งน่ารักผิดปกติ ทั้งคู่คุยกันอยู่นาน โดยที่กุ้งนางเป็นฝ่ายรับคำเออเออคาคาไปตามเรื่อง จนถึงเวลาที่นัดก่อนมารับ กุ้งนางจึงต้องรีบหาทางเลี่ยงไป เธอแปลกใจที่ผักบุ้งไม่มาตามนัด จะอย่างไรก็ตาม คืนวันต่อมา กุ้งนางก็มารออีกครั้ง แล้วก็พบเผด็จอีกจนได้ เผด็จไม่ยอมให้กุ้งนางหรือผักบุ้งในความเข้าใจเขาอยู่ตามลำพัง เพราะสาวสวยอย่างเธออยู่ในที่เปลี่ยว ดูจะไม่ปลอดภัย เป็นอันว่าคืนนั้น กุ้งนางก็ไม่ได้พบผักบุ้งอีกจนได้ ส่วนผักบุ้งไม่ใช่ว่าลืมนัดกับกุ้งนาง แต่เหมือนถูกแกล้งทั้งยายพวงและวันชัย ต่างก็ใช้เธอทำงานจนเลยเวลานัดทุกที ผักบุ้งคิดหนักมากขึ้น ไม่อยากให้กุ้งนางมาลำบาก ยิ่งระยะหลัง วันชัยชอบมองเธอแปลกๆ แล้วหาโอกาสแตะเนื้อต้องตัวเธออยู่เสมอ แต่คนอย่างผักบุ้งหรือจะยอมง่ายๆ วันชัยจึงถูกแม่ไม้มวยไทยของผักบุ้งจนเจ็บตัวบ่อยๆ แต่ก็ไม่กล้าโวยวาย ไหนจะเรื่องไอ้โตอีก ทว่าในที่สุดสองสาวคู่เหมือนก็พบกันจนได้ กุ้งนางขอร้องจนผักบุ้งยอม ยิ่งรู้เรื่องดวงรัตน์และวิรัตที่วุ่นวายกับกุ้งนาง ผักบุ้งรู้สึกโกรธแทนอย่างบอกไม่ถูก เธอรู้สึกผูกพันกับเพื่อนใหม่ไฮโซผู้นี้มาก ทั้งผูกพันและห่วงใยจนน่าแปลกใจ ซึ่งกุ้งนางเองก็เช่นกัน ทั้งคู่นัดพบกันอีกหลายครั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวของกันและกันอย่างละเอียด ก่อนจะสลับตัวกัน ทั้งนี้ผักบุ้งย้ำกับกุ้งนางเสมอ ว่าถ้าจะกลับมาสู่ชีวิตเดิมเมื่อไหร่ เธอก็พร้อมทันที แล้วก็ถึงวันที่ทั้งคู่รอคอย คือวันที่จะสลับชีวิตกัน กุ้งนางบอกกรว่าอยากจะเป็นคนใหม่ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อย่าโกรธเธอ ให้ปฏิบัติต่อเธอเหมือนน้องสาวเหมือนเดิม กรรับปากแม้จะแปลกใจอยู่บ้าง เช่นเดียวกับผักบุ้ง เธอเป็นฝ่ายไปหาเผด็จ แถมยังบอกอีกว่า พักนี้ไอ้โตมากวนใจวอแวกับเธอบ่อยเหลือเกิน ถ้าไม่อยากให้เธอต้องทำร้ายมันละก็ ให้มันไปตะเวนแถวแถวร้านส้มตำอรสาบ้าง ซึ่งเผด็จก็รับปากแต่โดยดี คืนนั้นทั้งคู่เปลี่ยนเสื้อผ้ากันที่ห้างสรรพสินค้าเล็กๆ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป เพื่อใช้ชีวิตใหม่อย่างที่ตกลงกัน ผักบุ้งขึ้นรถของกรอย่างระมัดระวัง เธอพูดน้อยจนกรรู้สึก แถมเมื่อถึงบ้านยังปั้มปั้มเป๋อเป๋อเดินผิดห้องอีก แต่ก็รอดตัวไปจนได้ ตรงกันข้ามกับกุ้งนาง ซึ่งคืนแรกก็เจอดีเข้า เมื่อพบกับไอ้โตก่อนจะเข้าบ้าน ไอ้โตพูดจาแท้โลมก่อนตามนิสัย แต่เมื่อกุ้งนางตอบอย่างเงอะงะ แถมมีทีท่าหวาดกลัว มันก็เริ่มได้ใจ ไอ้โตเตรียมเข้ามาลวนลามเธอตามถนัด เผด็จก็ผ่านมาพอดี ไอ้โตเพ่นหนีอย่างไม่มีฟอร์ม ภาพของกุ้งนางที่อ่อนแอเป็นผู้หญิงผู้หญิง ทำให้เผด็จประหลาดใจ ว่าผักบุ้งสาวห้าวทำไมถึงดูบอบบางน่ารักอย่างนี้ แถมเมื่อเขาบอกว่าจะเดินไปส่งที่บ้านเธอ เธอก็ยอมแต่โดยดี ระหว่างเดินไปด้วยกัน ทางเดินแคบทำให้ต้องเดินใกล้ชิดกันมาก ด้วยความไม่ชินทางและความเขินอาย ทำให้กุ้งนางเดินสะดุดบ่อยๆ จนเผด็จต้องคอยจับแขนหรือประคองเธอไว้ตลอดทาง กุ้งนางพยายามทำตัวเข้มแข็งแต่ก็ไม่สำเร็จ เธอไม่รู้ว่าเผด็จเองเริ่มประทับใจกับผักบุ้งคนนี้เข้าให้แล้ว ผักบุ้งกุ้งนางทำให้คนรอบข้างผิดสังเกต สาวห้าวกลับกลายเป็นสาวเรียบร้อย อ่อนหวาน มีน้ำใจ ขณะที่สาวนิ่มนวลอ่อนหวานอย่างกุ้งนาง กลับเหี้ยวและห้าว แถมยังขยันทำงานอีกด้วย ที่สำคัญ ฉลาดเรียนรู้ธุรกิจได้เร็ว จนกรหลงเสน่ห์ความเก่งอย่างไม่รู้ตัว ความใกล้ชิดระหว่างกรและกุ้งนาง ทำให้ดวงรัตน์หึงขนาดหนัก ถึงขนาดตามมาอาละวาดถึงบ้าน ผักบุ้งหรือจะยอมง่ายๆ ดวงรัตน์จึงถูกย้อนอย่างเจ็บปวดพอกัน เรื่องยุ่งมากขึ้น เมื่อดวงรัตน์ยุให้วิรัตปล้ำกุ้งนางเพื่อรวบรัด โดยแน่ใจว่าสาวตุมติมอย่างกุ้งนาง ต้องยอมตกกระไดพลอยโจรแต่งงานแก้หน้าอย่างแน่นอน แต่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิด เมื่อวิรัตเริ่มอาการเจ้าชู้กับกุ้งนาง ในวันหนึ่ง เมื่อเห็นว่าเธออยู่คนเดียว วิรัตจึงโดนกุ้งนางใช้วิชาอัดลงไปนอนกองกับพื้น กรกลับมาพอดีก็โกรธมาก และยิ่งโกรธมากขึ้น เมื่อรู้ว่าดวงรัตน์เป็นผู้สนับสนุนพี่ชาย กรขอถอนมั่นกับดวงรัตน์ทันที ยิ่งเวลาผ่านไป กรก็ยิ่งจับพิรุธได้ว่า กุ้งนางคนนี้ไม่ใช่กุ้งนางคนเก่า จะอย่างไรก็ตาม กรยอมรับกับตัวเอง ว่าเขารักกุ้งนางคนนี้เข้าให้แล้ว ส่วนดวงรัตน์ยังตามตื้อกรอีก เธอโวยวายว่ากุ้งนางแย่งกรไป กุ้งนางสวมรอยทันที เธอหวานกับกรอย่างน่ารัก ผักบุ้งไม่รู้ตัวว่าเธอทำอะไรลงไป เพราะใจเธอต้องการเช่นนั้นเหมือนกัน ส่วนกรรับสมอ้างต่อทันทีเหมือนกัน ดวงรัตน์จึงยิ่งคลั่ง ส่วนสุธีเริ่มหงุดหงิด เมื่อกุ้งนางไม่ยอมเซ็นอนุมัติโครงการต่างๆง่ายๆเหมือนเดิม แถมยังมีการเอาบัญชีรายรับรายจ่ายเก่าๆของบริษัทมาดูเสียอีก สุธีไม่รู้ว่าผักบุ้งจับได้แล้วว่าเขาโกงบริษัท ส่วนกุ้งนางต้องผจญกับความวุ่นวายอย่างน่าสงสาร จากคุณหนูไฮโซ ต้องมาตำส้มตำ ยิ่งไปกว่านั้น เทพบุตรในดวงใจ คือพเดชก็มาโดนมณี มาทำท่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจนเธอเสียใจ แต่พเดชก็รีบมาบอกความจริงเสียก่อน กุ้งนางจึงมีกำลังใจอยู่ต่อไปได้ คนที่จับพิรุธได้ก่อน ว่าสาวน้อยคนนี้ไม่ใช่ผักบุ้งก็คืออรสา เธอเลี้ยงผักบุ้งมานาน จนรู้นิสัยใจคอ อยู่ด้วยกันเพียงสองวัน อรสาก็รู้แล้วว่า คนนี้ไม่ใช่หลานสาวคนเดิม เธอพากุ้งนางไปที่โบสถ์และถามความจริงต่อหน้าพระประธาน กุ้งนางจึงสารภาพความจริง อรสานิ่งไป เมื่อรู้ว่าสาวน้อยคนนี้เป็นใคร และยิ่งประหลาดใจ เมื่อรู้ว่ากุ้งนางเกิดวันเดียวกันกับผักบุ้ง ความน่าจะเป็นที่ทั้งคู่จะเป็นคู่แฝดกันมีสูงมาก คนที่จะตอบได้ดีคือนวลซึ่งก็ตายไปแล้ว นับจากนั้นอรสาจะคอยปกป้องดูแลกุ้งนางมากขึ้น อีกคนที่จับพิรุธได้ก็คือลุงสมาน แกทำให้กุ้งนางต้องสารภาพความจริงอีกคน สมานดูออกว่าเผด็จนั้นรักผักบุ้งคนนี้ จึงบอกเป็นนัยๆว่าไม่ใช่ผักบุ้งคนเดิม แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่อง เมื่อวันชัยเข้ามาปล้ำกุ้งนาง แต่อรสามาช่วยไว้ได้ทัน กุ้งนางกลัวมาก วันชัยยังอาละวาดไม่หยุด จนอรสาทำท่าจะขวางไม่ได้ เหตุการณ์กำลังคับขัน เผด็จซึ่งเป็นห่วงอยู่แล้วก็เข้ามาพอดี กุ้งนางโผเข้ากอดอย่างดีใจ เผด็จโอบกอดเธอไว้ พลางบอกทุกคนอย่างชัดเจน ว่าผักบุ้งเป็นแฟนเขา และเขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเด็ดขาด เหตุการณ์วันนั้นทำให้เผด็จและกุ้งนางเข้าใจกัน แต่มณีกลับแค้น เธอไปยุให้โตฉุดผักบุ้ง ไอโตหลวมตัวเชื่อมณี จึงวางแผนฉุดในค่ำวันหนึ่ง ระหว่างที่กุ้งนางกลับหลังจากเยี่ยมสมานซึ่งป่วยหนัก กุ้งนางดิ้นรนสุดชีวิต เธอดีใจที่เห็นมณี แต่กลับเป็นว่ามณีมาช่วยโตฉุดเธอให้ไปทางบ้านของโต เผด็จซึ่งไปเยี่ยมสมานเช่นกัน แต่ไปทีหลัง เมื่อกุ้งนางกลับมาแล้ว สมานเป็นห่วงกุ้งนาง จึงให้เผด็จรีบตามมา ซึ่งก็ทันเวลาพอดี ก่อนที่เขาจะเป็นบ้าเพราะเป็นห่วงเธอ ส่วนกรเมื่อจับพิรุธผักบุ้งได้มากขึ้น เขาก็ขู่เธอให้บอกความจริง ผักบุ้งปากแข็ง จนกรแกล้งขู่จะส่งตำรวจ ผักบุ้งจึงบอกความจริง กรทำเป็นไม่เชื่อ แกล้งว่าผักบุ้งต่างๆนานา ว่าหวังสมบัติของกุ้งนาง จนผักบุ้งน้อยใจและเสียใจ เธอผิดหวังที่กรผู้ชายที่เธอรักไม่เข้าใจเธอเลย ผักบุ้งจึงต่อโทรศัพท์มือถือของกุ้งนางให้พูดกันเอง จนกรเข้าใจว่าผักบุ้งตกลงจะกลับชีวิตเดิมของตัวเอง เพราะสงสารคนรอบข้าง เมื่อวางหูจากกุ้งนาง ผักบุ้งเสียใจที่กรใจร้ายกับเธอมาก จนไม่ยอมพูดด้วย เธอประชดกรด้วยฤทธิ์งอนอย่างไม่เคยมาก่อน ผักบุ้งไม่รู้ตัว ว่ายามที่เธอมีกิริยาอย่างผู้หญิงนั้น น่ารักหนักหนาจนกรอดใจไม่ไหว ต้องสารภาพรักกับเธอ ก่อนวันนัดที่สลับตัวกัน สุธีก็ทำเรื่องยุ่งเสียก่อน เมื่อความโลภเข้าครอบงำ เขาหลอกผักบุ้งไปขังไว้ในโกดังร้างกลางทุ่ง สุธีสร้างเรื่องแนบเนียนมากจนไม่มีใครเดาได้ ก่อนทนไม่ไหว จึงได้ติดต่อกุ้งนางกับเผด็จ ทั้งคู่จึงซ้อนแผน โดยให้กุ้งนางกลับไปหาสุธี แล้วต่อว่าสุธีทำร้ายเธอ เมื่อพบกัน สุธีตกใจ เมื่อเข้าใจว่ากุ้งนางรอดมาได้ เขาหลุดปากโวยวายออกมาเรื่องโกดังจนกรเดาได้ กรรีบไปช่วยผักบุ้งทันที เขาพบผักบุ้งอยู่ในสภาพที่หมดแรง เพราะขาดทั้งน้ำและอาหาร ผักบุ้งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตทันที สุธีถูกจับ ส่วนผักบุ้งปลอดภัย กุ้งนางรู้สึกผูกพันกับผักบุ้งมาก จึงเตรียมที่จะพาผักบุ้งมาอยู่ด้วย เธอตั้งใจจะไปขออนุญาตกับทองแข แต่ทองแขกลับทำให้ทุกอย่างลงเอยอย่างง่ายดาย เมื่อเธอมาหาสาวน้อยทั้งคู่ แล้วบอกว่าทั้งผักบุ้งและกุ้งนาง ต่างก็เป็นหลานของเธอ ทั้งคู่เป็นแฝดกัน แต่ผักบุ้งซึ่งเป็นแฝดพี่นั้น ถูกนวลผู้เป็นแม่อุ้มจากไปตั้งแต่แบเบาะ เพราะปู่ของผักบุ้งและกุ้งนางไม่ยอมรับสะใภ้ ทองแขพยายามตามหานวลและผักบุ้ง เพื่อที่จะรับกลับมาทั้งคู่ แต่ก็ไม่พบ เพราะว่านวลนั้นตายก่อนที่ปู่ของทั้งคู่จะตาย จนกระทั่งผ่านมาจนถึงวันนี้ ทุกอย่างจึงลงเอยด้วยดี ติดตามชมละครผักบุ้งกับกุ้งนางได้ทุกวัน เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่อง 7 สี